ดูข้อความในอังคุตรนิกาย ปัญจกนิบาตพูดถึงสิ่งที่ควรพิจารณาเนืองๆ ทั้งคฤหัสถ์ทั้งบรรพชิตทั้งสตรีบุรุษว่างั้นจะ เป็นชายก็ได้หญิงก็ดี บวชก็ตามไม่บวชก็ตามควรพิจารณาห้าอย่าง ห้าอย่างนี้คือเป็นการเจริญวิปัสสนานั่นเองเนี่ยนะพระสูตรนี้บอกว่าเป็นวิปัสสนารอบแรกบอกวิปัสสนาห้าข้อ รอบที่สองท่านบอกว่าอริยมรรคอีกห้าข้อ คือของที่เป็นของธรรมดา แต่ว่าผู้ที่ปฏิบัติแล้วเขาสามารถบรรลุมรรคผลได้ด้วยการหยิบเอาสิ่งที่ธรรมดาธรรมดานี่แหละมาพิจารณาเนี่ยนะ ซึ่งเราทั้งหลายก็คงได้ยินได้ฟังกันบ่อยอยู่แล้วแต่ว่า ลองเอามาใคร่ครวญดูนะว่า ไอ้การพิจารณาธรรมดาอันนี้แหละท่านเข้าถึงมรรคผลกันได้ คือสามารถที่จะมองเห็นคุณของพระรัตนตรัยอย่างบริบูรณ์ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฐานะห้าประการอันสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตนะคนที่บวชหรือไม่บวช ควรพิจารณาเนืองๆควรพิจารณาคำว่าเนืองๆนี่แปลว่า บ่อยมากนะคิดให้บ่อยๆนะถ้าบ่อยแล้วจึงจะเรียกว่าเนืองถ้าไม่บ่อยแล้วก็ไม่เนืองเหมือนกัน ห้าประการเป็นไฉน สตรีหรือบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ หมายความว่ายอมรับจริงๆว่าเราเนี่ยนะ มันชราไปเรื่อย เหมือนอะไรเหมือนกับดอกไม้ที่เด็ดมาแล้วนะ ดอกบัวแล้งน้ำอ่ะที่ เด็ดดอกบัวเสร็จนะแล้วก็มาวางไว้นะ โดยที่ไม่ได้ใส่น้ำไว้นะถามว่าเรารู้ไหมว่าดอกบัวอันนี้มันต้องเหี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆหมดคุณภาพไปเรื่อยๆเนี่ยนะฝ่อลงไปผลไม้บางอย่างก็เหมือนกันพอเก็บเสร็จนะมันก็ฝ่อไปเรื่อยๆผลไม้บางอย่างเก็บไว้จะเน่าไปเรื่อยๆทำไมก็ดีนี้ก็เหมือนกันก็ยอมรับว่า ชีวิตของเรานี่นะ เดินทางไปสู่ความแก่เนี่ยนะถือว่ามีความแก่เป็นธรรมดาละเพราะงั้นเนี่ย ถ้าพูดถึงตานะก็จะที่ดูตอนนี้เหมือนกับเห็นชัดพอสมควรนะไอ้ความเห็นชัดนี่ก็รีลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณภาพของการเห็นก็ ไม่เท่าเดิมเนี่ยนะก็ให้มนสิการอันนี้ไว้ตลอดเสมอ หูของเราคุณภาพก็ ไม่ได้ดีเท่าเดิมแล้วนะจมูกก็ไม่มีคุณภาพดีเท่าเดิมลิ้นแม้กระทั่งร่างกายนะตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยนะก็เสื่อมสภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถามว่าวัดจากอะไร ก็อายุอ่ะนะ อายุก็เป็นเครื่องบอกเหมือนกันว่ามันเสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้มันเปลี่ยนไป1 นาทีนะความแก่เราก็มาอีก1 นาทีถ้าเปลี่ยนไป2 นาทีความแก่ก็ เข้าไป2 นาทีถ้าอยู่เป็น10 นาทีชั่วโมง2 ชั่วโมงอ่ะนะชรามันก็เป็นอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อย บางสูตรก็บอกเลยว่าการเวลานี่แหละเป็นเครื่องกลืนกินสัตว์ทั้งหลาย คือเราจะรู้ตัวก็ตามไม่รู้ตัวก็ตามนะสภาพสังขารทั้งหลาย ในร่างกายของเรามันก็หมดสภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะไปเดินจะเหินวิ่งให้มันคล่องเหมือนเดิมเนี่ยได้ไหมให้อาจารย์เกสุดาไปเล่นบาสเกตบอลเหมือนเดิมเนี่ยเอาไหม ไม่เอาแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะให้ไปว่ายน้ำกรรเชียงเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะหมดขนาดนี้เหมือนกันนะ มันก็หมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมางั้นคือจริงๆแล้วมันหมดจริงแต่ให้เรามาคิดให้บ่อย คือปัญหาไม่ใช่ว่าเราไม่แก่มันก็แก่ทุกวันนะพิจารณาหรือไม่พิจารณามันก็แก่ลงทุกวัน แต่ว่าทุกวันนี้มันห่างไปมันทุกนาทีเลยแหละแต่ทีนี้ว่าที่พระองค์มาเตือนคือให้พิจารณาอย่างนี้ให้มาก อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งก่อนนะข้อที่สอง เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เนี่ยนะ ถ้าเรารู้นะว่าในร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ทำใจได้เลยว่าแต่ละส่วนเหล่านั้นเนี่ยเสื่อมไปเรื่อยเนี่ยนะหรือบกพร่องนะความป่วยไข้ก็คือความบกพร่อง มันบกพร่องได้หมดเลยเช่น มีเกะผมเนี่ยนะผมมันก็บกพร่องความบกพร่องของผมมันก็นะเห็นชัดกันเส้นเปลี่ยนสีเป็นต้น ทีนี้ความบกพร่องของอย่างอื่นเข้าไปอีกบกพร่องของฟันน่ะ ก็ต้องถอนต้องอะไรเนี่ยนะบกพร่องของทางเดินลมหายใจอ่ะก็ทำให้หายใจไม่ดีบกพร่องทางตาก็ลืมตาไม่ค่อยขึ้นเนี่ยนะ บกพร่องทางผิวหนังบกพร่องทางเนี่ยมันก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยป่วยขึ้น เนี่ยนะ โดยที่สุดแม้กระทั่งกระเพาะลำไส้นะมันบกพร่องหมดอะ มันเสียหายได้หมด นะอวัยวะสำคัญสำคัญนะเช่น หัวใจเนี่ยนะก็บกพร่องไปเรื่อยตับ ก็บกพร่องไปเรื่อยไต ก็เสียหายไปเรื่อยเนี่ยนะลำไส้นะกระเพาะลำไส้ก็เสียหายไปเรื่อย ทีนี้ก็เลยไปหาเลือด เนื้อกระดูกกล้ามเนื้อทั้งหลายนะมันก็เสียหายเพราะแต่ละแห่งแต่ละแห่งเนี่ยชำรุดได้หมดเลย ความป่วยไข้อีกศัพท์หนึ่งอาจจะใช้คำว่าชำรุดก็ได้ มันชำรุดลงอะนะตรงไหนชำรุดตรงนั้นแหละเสียหายอันนี้ก็ควรพิจารณาให้มากเนี่ยนะ อันนี้เป็นข้อที่สองนะ ข้อสามก็บอกว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ คือยอมรับว่าส่วนนั้นเสียหายแน่นอนเนี่ยนะยอมรับว่า หมดสภาพแน่นอนเช่น ลองไล่เลยตั้งแต่ร่างกายเนี่ยทั้งหมดนะ หมดสภาพหมดเลยเนี่ยนะก็ขยับไม่ได้เช่นมีแขนนะเราเคยลองนึกเลยนะเอ๊ะถ้าแขนมันยกไม่ได้จะว่าไง ถ้ามีตาก็จะลืมตาไม่ขึ้นมีหูจะเลิกได้ยินอย่างเงี้ยนะหมดก็ให้หมด แต่จริงๆแล้วมันหมดอย่างนั้นแน่นอนแช่งอ่ะนะคนอื่นแช่งเราให้เราตายก็เราก็ตาย ถ้าคนอื่นอวยพรให้เราอายุยืนเราก็ตายคือสรุปว่าตายแน่นอนเขาจะแช่งก็ตาย เขาจะชมเราก็ตายตายเหมือนกันหมดอ่ะแต่ทีนี้ตรงนี้ให้เรามาฝึกคิดว่าเนี่ยนะ เอ๊ะถ้าเราตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะสภาพร่างกายทั้งหลายแหละก็ดิ้นไม่ได้อะไรไม่ได้ขยับไม่ได้พูดไม่ได้ คิดไม่ได้เป็นต้นเนี่ยนะก็เอามาจับ ถ้าตายแล้วก็ไม่มีความเจ็บปวดอะไรเกิดขึ้นสักแห่งเลยนะก็คิดอย่างนี้บ่อยๆให้ใคร่ครวญให้บ่อยให้มากๆไอการเจริญหรือระลึกถึงความตายเนี่ยนะถ้าเราอาจจะคิดว่าไม่ตายนะก็เอาคนอื่นที่เขาตายแล้วมาเป็นตัวอย่างก็ได้ อ้าวคนโน้นก็ตายแล้วอ้าวเราจะไม่ตายหรือ อ้าวคนโน้นก็ตายแล้วอ้าวเราจะไม่ตายหรืออย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วคนที่เรารู้จักนะ เขาตายไปไม่ใช่น้อยๆเลยนะเช่นของมานะรุ่นปู่เนี่ยตายเกือบหมดแล้วมั้ง แล้วก็รุ่นรองลงมาก็ตายตามไปเรื่อยตามไปเรื่อยตามไปเรื่อยถ้าไม่ได้กลับบ้านปีหนึ่งหรือ2 ปีเนี่ยนะก็จะได้ข่าวว่าหลังโน้นตายไปแล้วหลังนั้นตายไปแล้วหลังโน้นตายไปแล้วเนี่ยนะ พอกับคุณชมพูดเมื่อวาน ว่า จริงๆแล้วคนที่เขารู้จักมันตายไปตั้งเยอะแล้วแต่ทีนี้เขาไม่ได้บอกข่าวมาว่างั้น ทีนี้พอไปทางโน้นน่ะก็เลยไปถามอ้าวคนโน้นไปไหนเขาก็ตอบว่าตายไปแล้ว คนโน้นไปไหนเขาบอกตายไปแล้วว่างั้น จริงเขาก็ตายกันมาเรื่อยนั่นแหละแต่เขาไม่ได้เล่าให้เราฟังไงนะฉะนั้นคนตายเนี่ยมีมากแล้วก็มาเปรียบเทียบว่าเราก็มีความตายเป็นเช่นนั้นนะ ทีนี้ข้อที่สี่นะเราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นไปเนี่ยนะ เอานะเรารู้สึกว่าเราชอบอะไรมั่งนะสิ่งนั้นเนี่ย ไม่อยู่ตามเดิมแน่นอนเห็นไหมของที่เราชอบนะตั้งเยอะแยะนะก็จากมาเรื่อยๆใช่ไหม ก็จากมาตลอดเลยนะของที่ชอบนะถ้าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครนึกชอบอะไรนึกชอบอะไรเนี่ยนะจะรู้ว่าผ่านสิ่งที่เรารักเราชอบใจเนี่ยมามากเหลือเกินเพราะฉะนั้นเรานี่ต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเนี่ยเป็นธรรมดา แล้วก็ห้านะเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราจะทำกรรมอะไรไว้ดีหรือชั่วบุญหรือบาป เรานั่นแหละจะเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นนะอันนี้ทั้งห้าประการเนี่ยเป็นความจริงของชีวิตเลยนะ ว่าชีวิตนี้แน่นอนจริงคือแก่แน่ ขอมานี่เชื่อว่าแก่แน่เพราะโยมแก่ให้ดูตั้งหลายคนแล้ว ข้อหนึ่งนะแก่แน่นอนข้อสอง ป่วยแน่เห็นไหมถ้าป่วยตอนนี้เนี่ยไม่ต้องถามโยมเพราะว่าพระก็ป่วยเป็นเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นป่วยแน่ ข้อสาม ตายแน่ ตายแน่ข้อสี่ พลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นแน่ เพราะฉะนั้นถึงจะมีเสื้อสวยได้ยังไงก็ต้องจากตัวนั้นอยู่ดี ใช่ไหมมีผ้าห่มงามยังไงก็ชอบยังไงก็ต้องจากนะมีอะไรก็จากหมดเลยว่างั้นเถอะ แล้วก็ห้า ไปอยู่ตรงไหนมั่งไม่ทำกรรมมีไหม หาที่หลบที่เราไม่ทำกรรมด้วยกายวาจาใจนะมีไหมสักแห่งหนึ่งชีวิตที่ผ่านมานะไปอยู่แล้วไม่ทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจไม่มีเลยตั้งแต่เกิดมานะทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจมาตลอดก็มีกรรมเป็นของของตนอย่างนี้แหละมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยจะทำกรรมอะไรไว้นะบุญหรือบาปดีหรือชั่วอันนี้จะเป็นสมบัติของเราอย่างแท้จริง อันนี้เป็นอุเทศนะหัวข้อ พระองค์ตรัสสูตรนี้อยู่3รอบด้วยกัน รอบแรกอย่างนี้เขาเรียกว่าหัวข้อให้จำให้ได้ก่อนนะหัวข้อหนึ่งนะย้อนอีกครั้งแก่2เจ็บ3ตาย4จาก พระธาตุจากหมดเลย5มีกรรมเป็นของของตนเฉพาะตัว ทีนี้ มาพิจารณาแบบวิปัสสนานะ สูตรนี้อรรถกถาบอกเลยว่ารอบแรกนี้เป็นหัวข้อรอบที่สองนี่เป็นวิปัสสนา5ข้อ รอบที่สามนี่เป็นอริยมรรค5มรรคเห็นไหม ก็ดูว่าฟังจบแล้วผู้การจะได้สักมรรคสองมรรค ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ คือทำไมต้องมาพิจารณาอย่างนี้ว่างั้นไม่พิจารณาแล้วจะเป็นไรอ่ะ นะก็แก่มันก็ช่างมันอะไรเราก็ไม่ต้องไปคิดถึงมัน แล้วถ้ามาคิดอย่างนี้มีประโยชน์อะไรว่างั้น กองก็บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความมัวเมาในความเป็นหนุ่มสาวมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายผู้ประพฤติความชั่วทางกายทางวาจาและทางใจ เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความมัวเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวนั้นเสียได้โดยสิ้นเชิงหรือทำให้เบาบางลงได้ นะดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แหละสตรีบุรุษคฤหัสถ์บรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ คือคนที่คิดว่าตัวเองไม่แก่เนี่ยนะ จะไปทำอะไรส่วนใหญ่อะ สมมตินะ ถ้าดูว่าตัวเองนะทางกายก็ดีพูดก็คล่องใจก็คิดอะไรได้หมดเลยจะเอาไปทำอะไรพระองค์ก็บอกว่าคนที่ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องเสียหายบกพร่องแบบนี้นะชราแบบเนี้ยจะเอาอันเนี้ยไปทำชั่วกัน ถ้าร่างกายดีก็เอาชั่วทางกายใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีกำลังทางกายมากๆเลยก็เอาไปฆ่าเขาอีกนั่นแหละ ก็ไม่ได้เอาไปทำดีอะไร ถ้าวาจาล่ะเอา สมมตินะถ้าเราพูดดีพูดคล่องพูดอะไรทั่วๆไปนะจะเอาไปทำอะไร ก็จะเอาไปร้องเพลงเลยนะสมมตินะ ก็ถ้าเป็นอ้าวมีพรสวรรค์ด้านวาจาก็จะเอาไปร้องเพลง ถ้ามีทางใจนะเราก็จะเอาไปคิดโน่นคิดนี่ไปหมดทั้งคนที่คิดว่าตัวเองไม่แก่เลยนะจะทำชั่วไม่ทางกายก็วาจาถ้าไม่ชั่วทางวาจาก็ทางใจ เพราะอะไรเพราะความเมาว่าตัวเองนี่เป็นหนุ่มเป็นสาว อย่าลืมว่าถ้าชั่วทางกายทางวาจาทางใจนะ อานิสงส์เป็นยังไงอบายทุคติวินิบาตนรกนั่นเองเนี่ยนะ